ผมจะพาไปเลาะ อ่างห้วยเตยไปเลย ผมจะพาขี่จักรยานไปเล่น อ่างห้วยเตยนะครับอ่างห้วยเตย อยู่ระหว่างชายแดนอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอบ้านแฮดครับอำเภอเมืองขอนแก่นและอำเภอบ้านแฮด ตอนนี้ผมอยู่โรงเรียนบ้านโนนทัน อำเภอบ้านแฮดนะครับ บ้านแฟนผมนะ ท่านผู้ชมนะ นี่ผมก็พาขี่จักรยาน ผมจะพาไปเลาะ อ่างห้วยเตยไปเลย ไปดูน้ำอ่างห้วยเตยกัน ไปเลย เพราะว่า นี่เป็นพายุลูกสุดท้ายแล้ว เรามาลุ้นกันว่าอ่างห้วยเตยมันจะ ท่วมหรือเปล่าโอ้โห ดูครับดู โอ้โห น้ำเต็มนะครับ เป็นเวลากว่า3 ปี 2 ปีปีนี้ปีนี้ปีที่3ปีก่อนนี่แล้งมากไม่มีน้ำเลย เดี๋ยวปีนี้ เรา ไปดู โอ้ยเดี๋ยวจะปีนั่นโอ้ย นกกระยางขาว หากิน ตรงนี้มัน น้ำ นี่น้ำล้นจากน้ำประปาหมู่บ้านนะ ฝั่งนี้เป็นน้ำประปาหมู่บ้าน อันนี้ก็น้ำล้น พอน้ำตรงนั้นเต็มก็ล้นออกมา เฮ้ยมี ไปดูสิ เดี๋ยวแป๊บ เฮ้ย เราเห็นซุ้มไม้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนั้นมันมีซุ้มไม้อยู่ต้องมีคนดักปลานะ เรา แอบไป จอบดูปลาเพื่อนดีไหมเนี่ย <laughs> ลักปลาซะเป็นอย่าง ไปลักปลาคนซะเนาะ นะครับไป เป้าหมายต่อไปนะครับ ไปดูอ่างห้วยเตยนะครับ สำหรับอ่างห้วยเตยปี 64 นะครับ ก็ได้มีการอัปเดต ฝั่งนู้นนะครับ ได้มีการ ขุดเพิ่มก็เอาดินมาถมแถวนี้ บ่อนี้ บ่อแก้มลิงนี้ ขุดเมื่อปีที่แล้วปีก่อนแต่ปีนี้ขุดบ่ออีกข้ามเพื่อ ทำแก้มลิงนะครับเก็บกักน้ำเพิ่มขึ้น โอ้ทางคือมุนค่ะ โอ้เละตุ่มเปียเลย ตอนนี้ระดับน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับ พายุลูกนี้มา ถ้ามันยังไม่หยุดก็อาจจะขึ้นมาสูงกว่านี้ มาเบิ่งน้ำท่วมอ่างไปสนอก อีกจักหัวหนึ่งเด้ มันหัวสุดท้ายเราบ่แม่นหรือ มันหัวสุดท้ายแล้วมันหมดแล้วเด้อ
แกเนี่ย มาแล้วว่า
<laughs>
ถ้าช่วงนี้แก ได้เขารอว่าพี่
ดูเลย เห็นบ่ คุ้ยหน่อย ผมพาไปเลาะอ่าง ทิศก่อนผมก็มาเอาผักตบอยู่นี่แหละครับ เพราะว่าเอาไปใส่อ่างปู นี่ อ่างห้วยเตย คือบ้านแฮด อย่าแลนใส่กูเด้ออย่าแลนใส่กูเด้อ โอ้ ไปได้นะ มีเรือด้วยนะครับท่านผู้ชม จอดก่อน ปลา เสียงปลาด้วยไหม เสียงปลาเลยเรือครับเรือ เบิ่งจอบปลา ปลาคือบ่อนแห้งเขา ไปเร็วไปเร็ว มีกบแถวนี้ โอ้ยมีไข่หอยเชอรี่ด้วย ชุบปีว่าเห็นนะครับหอยเชอรี่ อยู่อ่างห้วยเตยนี่ ปีที่แล้วมันแล้ง บ่เห็นหอดไข่หอยเชอรี่ บ่น่าเชื่อว่าปีนี้มันสิ มีไข่หอยเชอรี่เนาะ โอ้ เรือครับ เรือเพิ่นหาปลา ใส่ด่าง ผมก็อยากลงไปอยู่ แต่ผมบ่มีอุปกรณ์ ปลาผักตบ คือน้ำเต็มแต่เรือบาด บ่กล้าลงไปเด้อ ไปเอาจักรยานเอา ตกอีกมื้อนี้มันก็สิคักอยู่แล้วครับ เดี๋ยวพาไปชมวิว อ่างห้วยเตย ควาย ควายครับ ควายของนายทัด นายทัดและสาวแต่ ครับ เดี๋ยวผมก็ จะ เข็นจักรยานเดี๋ยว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  อะไรปกเป๊กปกเป๊ก เฮ้ยจะตกตอนนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าเรา ฝั่งนี้ทำไมมันสว่าง ฝั่งนี้ทำไมมันมืด นี่อย่าเพิ่งตกสิครับ ให้ผมถ่ายคลิปก่อน นี่ อุ้ยหอยเชอรี่ตาย หอยเชอรี่ตาย ตายแล้วดับอนาถ ดับอนาถบักหอย นะครับ โอ้ หลายอยู่ตลาด ผมว่ามันน่าจะติด แหติดอะไรที่เขาชาวบ้านมาหาปลา เพราะว่า ผมก็อยากมาหาเหมือนกันนะปลาแถวนี้ ผมแค่คิดสนุกสนุกนะ พอมันไม่ได้ปลาแล้วมันจะเสี่ยงนิดนึง อ้าว เราข้ามไปนู่นไม่ได้สิ เฮ้ย มันขาดนี่นะ อ๋อตรงนี้เขาต้อง ทำที่น้ำล้น จาก แก้มลิงนี้ ออกไปที่อ่าง เดี๋ยวผมจะ ขี่ไปนู่นอ้อมไปดู นกเยอะๆนกกระยางใหญ่ เดี๋ยวเรา กลับรถดีกว่า ไปด้านนู้นกัน ตอนมานี่ลงเนินอย่างสบาย นี่ยังเท่า ยืนเบิ่งกันแท้ ว่าอย่างไร อย่าแลนใส่กันเด้อ เงี้ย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  ลูกเจ้าเต็ม ดี แต่สั่งแต่ว่า โอ้ไปกินนมเมีย เอ้ยไปหน่อย ต้องมาหื้อใส่ผมหรอกครับผมนี้แหละครับ เดิน ตามรอยเท้า โบโบไป จ้ะ เฮ้ยเราจะไปทางไหน ดูสิครับคกก็ยังเหลือครับคกของ ทีมงาน ขุดสระ ขุดแก้มลิง โอ้เละมาก ดูจาก รอยเท้าแล้ว เป็น ของชนเผ่าพื้นเมืองมาเลี้ยงควาย เมื่อวานนะครับ แต่วันนี้ก็ พอ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดี นี่นะครับบรรยากาศอ่างห้วยเตยอัปเดตปี 64 หลังจากที่ทำการขุดแก้มลิง ด้านนี้นะครับ อันนี้ แก้มลิงปี6 63 หรือ 62 ประมาณนี้แหละครับ นี่ก็ นี่ผมพามาดูนะครับว่า ปีนี้ฝนตกพายุหลายลูก น้ำก็เลยขึ้นมาเยอะหน่อย ปีที่แล้วแล้งครับ ข้างล่างนี่ไม่มีน้ำเลยมีแต่วัวควาย ดูฝูงนก ฝูงนกกระยางขาว นี่พวกมัน ยืนเจ้าเหงาหงอยอะไรอยู่ตรงนั้น เจ้านก ตรงนู้น นกสัตว์ เดี๋ยวผมจะไปทำการ จาดมันนะครับ <laughs> มันเริ่มบินแล้วครับ ดูสิครับมันเริ่มบินแล้ว มันบินหนีผมไปแล้ว แถวนี้ก็จะมีข้างก็มีแต่ผักตบชวาเยอะแยะเลย เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ นี่ ผมว่าไม่เกิน ปีหน้าแก้มลิงฝั่งซ้ายฝั่งขวามันก็คงจะ สวัสดีกันแน่นอน โอ้โห จะผักตบเต็มเลย ผักตบชวา อ่างห้วยเตย วันที่30 ตุลา เมื่อกี้ผมถึงตรงนั้นผมไปไม่ได้เพราะว่า เขา ตัวนั้นมันจะเป็นช่องน้ำล้นออกจากแก้มลิงฝั่งซ้ายนะ ฝนกำลังตก นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว วันหลังจะพามาถ่ายเล่นใหม่ เดี๋ยววันหลังจะพามาเอาผักตบอีก เอาไปให้ปูเรา แล้วครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมพามาเลาะดูอ่างห้วยเตยเฉยๆครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับว่าผมจะไปถ่ายอะไรก็ อย่าลืมติดตามนะครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันนะครับคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ตอนมานี่สบายลงเนิน ตอนกลับนี่ ขึ้นเนินน่ะ